สวัสดีพี่น้องครับ อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง พาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีก่อน เราอาจจะเห็นไปหลายคลิปแล้วล่ะ เนาะ โอ้ พี่น้องหน้าฮ้านก็มาแล้วนะครับ โอ้ แมงก็หลายแท้มื้อนี้ นักดนตรีก็กำลังจัดเข้าของนะครับ สวยหรือยัง
อุ้ยไม่สวยเลย
อุ๊ย ยังไม่สวยเหรอ <coughs> โอ๊ย เช็ดหน้าก็ไลฟ์สดเถอะ ถ้าจะบอก <laughs> ถ้าจะบอกว่าเขาไม่เห็นตอนไม่สวยน่ะ อุ๊ย โทษครับ เออ เช็ดหน้ายังไลฟ์สดเลยงง
นี่ตามหนาเฮาเลย กล้องนี้มันผู้ให้ก็เฮาเลยเนี่ย
ของแท้ติ ของแท้เอาติ
ผู้ให้ก็เฮาเลยกล้อง
เอาพระเอกอันเอกอภิวัตต้นนั้น
สวัสดีครับอุ้ย
ติดตามตลอดหลาย เอฟ ซี สาวน้อยสาวน้อย
ดาราสาวตัวนี้
นะฮะลูกใต้เดี๋ยวละมาบ่
กล้องเจ้าคืองามแบบพี่นางกล้องค่อยก็
มาค่ะ
ที่
อยู่น้ำกันอยู่เส้นนั่นล่ะ
ปังปังเฮงๆเด้อ
อะไรแม่
เจ้าก็ยืนที่รี่อยู่มากไปถ่ายรูปน้ำแม่
ค่ะ เอ้มาก็ไปก็อาจารย์มาบ่
อืม กดจังไดล่ะ
เนี่ยกดบอลให้เอกกด
มือแม่บ่เทีย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
บักหลายยังมาตะเวน
เจ้าบ่ได้ไปรับแม่นบ่
มากับไอ้ละน้อย
มาแต่มือเสาร์คนนี้มาลงคลิป
นั่งแล้ว โอ้ สิหอยไว้ข้างฟ้าเด้อ <laughs>
ขอบคุณครับโอ้ ย ว่าคักแท้
เอาชีวิตผู้เฒ่ามีซ้ำนี่ล่ะ
บ้านแม่อยู่แถวนี้ปะครับ
นี่แม่อยู่หนองมอซ้ออยู่เขื่อนห้วยหลวง
โอ้ยไป
อ๋อ
อยู่เขื่อนห้วยหลวง
เออ มือกระทามือกระทาเบิ่งเจ้าของในคลิปวันนี้ โอ้ยจักหน่อยนี่ล่ะ ไปนั่งเบิ่งเจ้าของได้เลย
อันแม่ติดตามตลอด เบิ่งของเจ้าแล้วก็มาเบิ่งของไอ้ละน้อยเนาะมื้อเช้านี่
ครับ
ที่เพิ่นมาเบิ่งเขาหาหม่องเวทีหมอลำ
มื้อเช้าพอดีพอดีแม่มาแล้วเดี๋ยวมาใส่บาตรพร้อมมื้อเช้า
เอฟซีตัวเนาะ เอาเอาหั่นละ
ครับสิไป
ไปหาหลานก่อนหลานสิลุกหนีจาก
ครับแม่ สิไปหาแนวกินคือกันล่ะ โอ้ยดีใจเด้มีคนหูจักนี่หวาน
บ่หวานดอก
หวานร้อย
มาดูชุดก่อนเร็วๆมาดูชุดก่อน ยืมได้ไหม
ต้องยืมชุดใส่คอนเสิร์ตนะนั่น
เฮ ลเอ้า นั่นไงได้กล่องแล้วไง
แม่
ไปซื้อมาจากไหนอะไร
ต้องยืมชุดใส่คอนเสิร์ตนะ
เอาใส่
มานี่เร็ว
น่ะ มานี่
มานี่เร็ว
เอา
หนูกลัวพี่ต้นน้ำเหรอ
มา
กลัวพี่ต้นน้ำเหรอ
มันยันข่อยดีละ
จะเอาตุ๊กตาให้วันนี้ไปคีบตุ๊กตามาได้สามตัว
น่ะ
นี่มีกระเป๋าหิ้วด้วยกระเป๋า
มานี่
เอออย่ามาเอิ่นเฮาเด้อสนาคันเอิ่น
ตุ๊กตา
เออ
มาหาบ่อยากมาหา
เออ
นี่
ค่อยๆย่างอ่ะดิค่อยๆย่างอ่ะดิ
มาไหมไม่มาแต่เอาไปส่งที่บ้านเลยเนี่ยมาอุดรทั้งที ว่าไงแม่โอ้เคสใหม่อีกแล้ว
เอา เคสนี้มันมาถ่ายหลายครั้งแล้วนะ
เหรอ
เออ
ไม่โทรศัพท์ใหม่
วันนั้นมันมาเครื่องเล็กไง
อุ้ยชุดสวยมาก
แต่วันนี้มันมาเครื่องใหญ่
ขอยืมใส่ได้ไหม
วันนี้ใส่ชุดนี้ขึ้นนะ
เดี๋ยวมานี่เข้ามานี่เข้ามาหาพี่ต้นน้ำก่อน
ต้องใส่ชุดนี้
ใส่วิกเหรอ
ปาด
ขึ้นนะ
เป็นเงือกสาว
เขาเรียกว่าชุดอะไร
ชุดอะไรเนี่ย
นางเงียก
เขาเรียกว่าชุดอะไร
นางเงียก
เงือก จะมาเงียกอะไร
เอออย่าไปฟังพี่เก๋า พี่เก๋ามันไม่ได้หนังสือ ยังอีกโอ้เป็นแต่เดี๋ยวไม่ยืมอีกแล้วล่ะ
เอาเนี่ย
เอ้ามันคือเรียมหนากันจังสั่น
ถือมาขาย
ซื้อมาขายอ่ะ
เอา
ฉันว่าเว้ยเหลือกูสุดท้ายไม่เอกก็ว่าเอาของฉันไปซะนะ
บอมันมีอยู่
มือนั้นไปเส้นฐานอยู่ได้สูแต่ว่าก็ลืม ถ้าพี่ลาพี่เราไปเฮ็ดธุระก็เลยแบบบริสุทธิ์อีหยังเลย
ตอนแรกก็ลืม
มันคำก่อน ไหนดูซิแบบจะมาช้อปปิ้งเขาได้อะไรมาบ้างเนี่ย
วันนี้ไปนอนข้างเซ็นทรัล
ได้แค่น้ำกับแป้ง
เอ้ยน้ำแร่อันนี้ดีอยู่นะ
ดีดีมันหอม
อืม
มันก็ใช้แล้วมันไม่ได้ด่าใครนะ
แมน แต่มันจะด่าอยู่ถ้าไม่ให้ใช้ด้วยนี่แหละ
ฉันบอกเอากางเกงไปแก่อยู่ยาย
ก็คือบอกไปแก่
จะเสีย
ให้มันไกลๆก่อน
เวลาไหนไปแก่ ข้าจะไปนอน
ครับนี่ก่อนก็ได้ นี่ไว้กันไปก่อน
บ่ได้เอามาใส่หัวมอนได้นี่
นอนใส่เมื่อคืนเมื่อเช้า
ข้างเส้นทัน
เอ๊ะ
อุ้ยมันใส่หัวมอนได้พอดี
นี่พี่นอนอยู่นี่นี่ห้องดีให้
จักบาท
ห้าร้อย
อืม
ห่างงานสองโลนี่
ถูกย่ำกลางคืนมาอัน ข้างๆเป็นอันร้านเหล้าเบิ
อิหยัง
มีตลาดเหล่าอ้อมข้างว่าแมวว่าจักตลาดว่าจักอัน
ด ฝรั่งเต็ มอยู่
ร้านเหล้า
ทุกข่อยตื่นมาทุกข่อยเอาอยู่พัทยาบ่ข่อยว่า
เนาะก็มันอยู่ในเมืองเนาะ มันเรียงสันล่ะ
ชุดสวยอยู่นะ แลกซื้อมา
แม่กินข้าวยัง
ยังเนี่ยจะไปหากิน แล้วชิมี่ยังจะบอกก๋วยเตี๋ยวที่เก่าติ
เรียนจะโมงเนี่ย
ถึงกินข้าวหรือยังลูก
กินกับอะไร
ปกตินะวันนี้สามทุ่ม
เงิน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 จะหล่น
วันนี้งานเจ้าภาพ
นั่นนั่นนั่นลากเอาดิ เก็บดีๆ
งานเจ้าภาพบอก
ใช่ชมฟรี สอดแจ้ง
มือคือไก่แท้
มือไก่อีหลี
มือเลย
เมื่อยไหม
ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิ ออกจากร้อยเอ็ดอีกเออร้อยเอ็ดซื้อๆยังไข่ดิ
ร้อยเอ็ดซื่อๆกันยังไข่แน่ได้ สุวรรณภูมิอีกเด้ไกลไปหนาอีกดีตัว
ผู้
ดีตัวบัวพ่นซ่าอีก
เกือบสามร้อยโลน่ะ
ใช่ไง
มึงไปเปิดบ่า
มันเกะยังไงนี่
กะกี้ไปก่อนไว้ใส่กะนอนหันแค่นั้นล่ะแล้วจังเดินทางต่อ
แม่ อุ้ยเดินทางสี่ชั่วโมง
อะไรคะ หนูกินข้าวหรือยัง หนูกินข้าวยัง
กินแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า
กินไม่ตั้งแต่เมื่อเช้าเอาแล้วตอนนี้ไม่หิวแล้วตอนนี้มันเย็นเย็นแล้วนะมันดึกแล้วนะ
เอา
มันมืดแล้วนะเนี่ยมันต้องกินอีกมื้อนึงแล้วนะ
ตอนนี้มัน มันขอนแรกเหรอเนี่ยลูก
อันนี้มันมื้อดึกแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ไปแต่งหน้า
ทำไมไม่ไปแต่งหน้าขึ้นคอนเสิร์ตไหมนี่เพลงแรกนี่ ลำเพลินไอดอลโชว์นี่ ใส่ชุดนี้เลย
ทำไมไม่ไปแต่งหน้า
อย่าเอากรรไกรไปหนีบผมตัวเอง แม่มาบอกว่าหนูเอากรรไกรหนีบผมใช่ไหม แล้วทำไมมันเป็นแหว่งแหว่ง มาชี้กุดกกิรีอยู่ข้างบนน่ะ
จากอ่ายางเบิง
มาร้อยหนึ่งน่ะค่าเข้ามาในเต็นท์ไม่ถอดรองเท้าเอามา เดี๋ยวคนกลางเต็นท์ด่านะนี่
เนี่ยพี่ต้นน้ำจะหักเงินแล้ว ไหนเต้นหนูอยู่ไหนวันนี้
เต็นท์หนูอยู่ไหนวันนี้จะไปเล่นด้วย
อยู่ตรงนู้น
หนูไหนล่ะ
ให้หนูพาไปไหมล่ะ
พี่ต้นน้ำมันชอบวีนนะลูก
ให้หนูพาไปไหมล่ะ
พี่ต้นน้ำไม่ชอบวีน
วีนอะไรไม่พอใจพี่ต้น
กินข้าวไปนี่
อืม
ไม่หิวติ
ไม่ค่อยอ่ะแม่หนูวันไปกินส้มตำมาก่อนไปนอน
ตั้งแต่เมื่อเช้านู้นนะ
โบเที่ยง
นอนตอนใดนี่ เอาพี่นอนเที่ยง
นอนบ่าย ข้าจะไปรอ
โอ้ยชิวเนาะ
มาหอดนี่จักโมงวะมาหอดนี่เจ็ดโมงพอออกมาก็ออกมาเลยเนาะขับรถชั่วโมงเดียว มาถึงก็ไปซักผ้าซักผ้าเสร็จก็ไป ไปหาที่นอนหาที่นอนแล้วก็ไปเซ็นทรัล
พี่น่ะ เมื่อคืนเดี๋ยวเขาจะไปว่าขึ้นฉากเดียวเนาะฉากสามแล้วก็ว่างใช่ไหม ก็เลยไปหาเครื่องซักผ้า ดีเนี่ยเครื่องซักผ้าอยู่หนางาน
มอ
ยางมาซักก็หอดสองร้อยเมตร
แบบอมแห้งอะนะ
ออกมาหน้าวัดเออออกมาหน้าวัดเลี้ยวขวาถึงเลย
นี่เลย
ก็เลยเอาไปซักอยู่หันซักแล้วที่นี่กะเตยได้แล้วก็มาโอบโอบแล้วก็พาพาแล้วก็จะออกมาเลย
อ๋อเมื่อวาน
เพราะว่าตอนแรกว่าจะมาซักอยู่อุดรถ้ามาซักอยู่อุดรก็สิก็สิบ่ได้นอน
อ๋องานอยู่ตรงนั้น
ก็พอดี
ตอนแรกหนูก็จะจอดเลยซักอะไรอีกกะว่านไปหาซักกันที่ที่มันมีปั๊ม เป็นหิวเขานำ
ก็เลยได้ซักหันก็เลยเลี้ยวแต่มื้อเช้า ออกมาคือหาที่พักอย่างเดียว เอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ บ๊ายบายฝากพวกเราสองคนด้วยนะจ๊ะ
มุนิน
มุตา
กับพันล้อม
ซองปีบ
อลินอลัน
สุดๆ